กลางโต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยเสียงช้อนกระทบจาน มีคำพูดเพียงประโยคเดียวที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล ลูกสะใภ้คนหนึ่งถูกดูถูกต่อหน้าแขกทั้งบ้าน แต่เธอกลับพูดเพียงคำเดียวคำที่ทำให้แม่ผัวเงียบงันจนพูดไม่ออก คำพูดนั้นคืออะไรและทำไมมันถึงทำให้บ้านทั้งหลังเปลี่ยนไปตลอดชีวิต ลูกสะใภ้นั่งเงียบ เสียงช้อนกระทบจานเบาๆ กลิ่นแกงหอมแต่จมูกแต่ในใจกลับร้อนวูบ แม่ผัวยกคิ้ว มองตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า สายตาเย็นเฉียบกว่าช้อนเงินในมือ ของถูกแบบนั้นใส่มางานบ้านเราเหรอ เสียงแม่ผัวดังแทรกขึ้น โต๊ะทั้งโต๊ะเงียบกริบ ลูกสะใภ้ก้มหน้า มือสั่นเล็กน้อย ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัดกว่าทุกอย่าง พ่อบ้านไอเบาๆ แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรต่อ แม่ผัววางช้อน จ้องลูกสะใภ้ไม่ละสายตา ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกนะ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง ตกกระทบแก้วน้ำจนแสบตา เธอสูดหายใจเข้าช้าๆ เสียงหัวใจเต้นแรง นิ้วแตะขอบโต๊ะ ในหัวว่างเปล่าแต่ใจกลับแน่น แล้วเธอก็เงยหน้า มองตรงไปยังแม่ผัว เสียงที่เปล่งออกมาเบาแต่ชัดเจน ถ้าความดีวัดด้วยราคา แม่ผัวชะงัก ช้อนในมือสั่นเล็กน้อย ลูกสะใภ้สบตาแน่น ริมฝีปากขยับอีกครั้ง น้ำเสียงนิ่งแต่เหมือนมีคมซ่อนอยู่ ถ้าความดีวัดด้วยราคา เสียงนั้นดังพอให้ทุกคนได้ยินชัด แต่ไม่ดังจนกลายเป็นการตะโกน สายตาทุกคู่หันมาที่เธอ แม้แต่พ่อบ้านที่ไม่เคยกล้าสบตาใคร ตอนนี้ยังเผลอมองตรงไปที่ลูกสะใภ้ อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง กลิ่นอาหารที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นที่อึดอัด เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังค่อยๆกดทับทุกลมหายใจ ลูกสะใภ้ยิ้มบางๆ แต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความเจ็บลึก งั้นบางทีของแพงๆอาจไม่ได้ทำให้คนดูมีค่าขึ้นก็ได้ค่ะ แม่ผัวนิ่ง ปลายช้อนในมือกระทบจานเบาๆ เสียงนั้นเบาแต่เหมือนระเบิดในใจทุกคนที่นั่งอยู่ หญิงสาวพูดต่อ เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง หนูไม่ได้ต้องการให้ใครชอบหนูแค่อยากให้ใครเข้าใจ แม่ผัวมองหน้าเธอ ริมฝีปากที่เคยเหยียดตอนนี้เริ่มขยับ แต่กลับไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ลูกชายที่นั่งข้างๆขยับตัว มือกำแน่นใต้โต๊ะ เขามองหน้าภรรยาแล้วมองแม่ เงียบ นานพอที่ได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังเดินติ๊กติ๊ก แม่ผัวสูดหายใจแรง เหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ ลูกสะใภ้ก้มหน้าลงเล็กน้อย หยิบผ้าเช็ดปากวางไว้บนจาน ขอโทษนะคะถ้าหนูไม่ดีพอในสายตาแม่ เสียงเก้าอี้ขยับเบาๆเธอลุกขึ้นจากโต๊ะ มือยังสั่นแต่สายตากลับนิ่งสนิท ไม่มีใครพูดอะไร เพียงเสียงจานที่สั่นเพราะมือแม่ผัวยังถือช้อนค้างอยู่ พ่อบ้านมองตามเธอ เงาแสงตกกระทบหลังของหญิงสาว ขณะที่เธอเดินผ่านประตูไม้ไปอย่างช้าๆแม่ผัวหลุบตาลง แสงแดดส่องต้องแก้วน้ำจนระยิบระยับ แต่ในแววตาของเธอกลับมีบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนความเงียบได้กลืนคำพูดทุกคำที่เธอเคยใช้ทำร้ายใครไว้หมดแล้ว แม่ผัวนั่งนิ่ง สายตาจ้องไปที่ถ้วยซุปตรงหน้า ไอร้อนจากน้ำซุปยังคงลอยขึ้นช้าๆแต่ในใจของเธอกลับเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าของลูกสะใภ้ค่อยๆห่างออกไป แต่ทุกก้าวเหมือนกรีดลงกลางใจ ทิ้งรอยบางอย่างไว้ที่ไม่มีใครลบได้ ลูกชายมองตาม ริมฝีปากเขาเม้มแน่น เขาอยากพูดอยากลุกขึ้น แต่เสียงของแม่ผัวยังคงผูกเขาไว้กับที่ แม่ผัวเอื้อมมือแตะช้อน นิ้วเธอสั่น ภาพในหัวเริ่มย้อนกลับ วันแรกที่ลูกชายพาผู้หญิงคนนั้นมาแนะนำวันที่เธอแสร้งยิ้มทั้งที่ใจไม่ยอมรับ คนแบบนี้จะอยู่ในบ้านเราได้ยังไง คำพูดที่เธอเคยพูดกับตัวเอง ดังขึ้นอีกครั้งในความคิด แต่ตอนนี้มันกลับฟังดูแปลกหู พ่อบ้านกลืนน้ำลาย พยายามเปลี่ยนบรรยากาศ แม่ครับจะให้ผมตักแกงให้ไหม แต่ไม่มีเสียงตอบ แม่ผัวมองจานผักตรงหน้า สีเขียวสดของถั่วพูเหมือนจะเย้ยเธอ ทุกอย่างดูปกติ แต่ในใจเธอกลับไม่เหมือนเดิม ภาพเมื่อครู่ยังวนซ้ำในหัว คำพูดของลูกสะใภ้ของแพงไม่ได้ทำให้คนมีค่าขึ้น มันเหมือนมีดเล่มบางที่กรีดเบาๆ แต่ลึกถึงขั้วหัวใจ เธอเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่ง สิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อนความอาย เสียงประตูเปิดอีกครั้ง ลูกสะใภ้เดินกลับเข้ามา ในมือเธอถือถ้วยเล็กๆใส่น้ำสมุนไพร เธอวางเบาๆตรงหน้าผู้สูงวัย แม่ยังไม่ได้ดื่มน้ำค่ะเดี๋ยวจะไอเอานะคะ แม่ผัวเงยหน้า แววตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มสั่นไหว ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงความเงียบที่ชัดเจนเกินกว่าจะอธิบาย ลูกสะใภ้นั่งลงช้าๆ เธอไม่ได้พูดอะไรอีก เพียงมองจานอาหารที่เริ่มเย็นตัว และรอยน้ำตาที่สะท้อนอยู่ในตาของแม่ผัว เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ แต่เวลาระหว่างพวกเธอเหมือนหยุดนิ่ง อากาศเริ่มอุ่นขึ้น เหมือนมีบางสิ่งที่ละลายความแข็งในใจของใครบางคน แม่ผัวเอื้อมมือ ช้อนถ้วยน้ำสมุนไพรขึ้นมา จิบเบาๆก่อนจะวางลง เสียงถ้วยกระทบโต๊ะ เบาแต่เหมือนเสียงคำยอมรับที่ไม่ต้องพูดออกมา ลูกชายหลุบตา ยกมือไหว้แม่เบาๆ แต่สายตากลับมองภรรยาด้วยแววที่ต่างออกไป เธอยังนิ่ง แต่ในแววตานั้นกลับเต็มไปด้วยบางสิ่ง ไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเข้าใจ แสงแดดยามสายส่องผ่านผ้าม่าน ตกกระทบใบหน้าของหญิงชรา สีทองของแสงนั้นทำให้ทุกอย่างดูอ่อนลง แม้แต่รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าก็เหมือนเล็กลงในชั่วขณะ ในห้องอาหารที่เคยเย็นชา กลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ราวกับคำพูดเพียงไม่กี่คำ ได้ปลุกหัวใจของทุกคนให้ตื่นอีกครั้ง แม่ผัววางถ้วยลงช้าๆ เสียงกระทบโต๊ะไม้ยังดังก้องในใจเธอ เธอมองหน้าลูกสะใภ้อีกครั้ง แววตาที่เคยเต็มไปด้วยการตัดสิน ตอนนี้กลับมีแต่ความลังเลและความคิดถึงบางอย่างที่เธอเองก็ไม่เข้าใจ หนู เสียงของแม่ผัวเบาแทบจะกลืนหายไปกับลมหายใจ เธอเว้นจังหวะเล็กน้อย หนูชื่อเล่นว่าอะไรนะ ลูกสะใภ้ชะงัก ไม่คิดว่าคำถามง่ายๆจะมาจากปากคนที่เคยตำหนิเธอทุกมื้อ น้ำ ข้าหนูชื่อน้ำ แม่ผัวพยักหน้าเบาๆ ปากขยับคล้ายจะพูดอะไรต่อแต่ก็หยุดไว้ มือเธอเอื้อมไปแตะผ้าปูโต๊ะ ผ้าไหมเนื้อลื่นเย็นปลายนิ้ว แต่ในใจกลับรู้สึกอุ่นอย่างประหลาด ลูกชายมองทั้งสองคน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ภาพที่เห็นตรงหน้าเหมือนความฝันที่เขาไม่กล้าหวังมาก่อน เสียงช้อนกระทบจานอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงอึดอัด เป็นเสียงเบาๆที่เต็มไปด้วยชีวิต แม่ผัวเริ่มตักแกงใส่ถ้วยของตัวเอง กลิ่นหอมของสมุนไพรลอยคลุ้ง หนูทำนี่เองเหรอ เธอถามขึ้น ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ค่ะแม่น้ำลองทำตามสูตรของยายหนูอยากให้แม่ชิมดู หญิงชรานิ่งไปครู่หนึ่ง เหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจ สุดท้ายเธอก็ตักขึ้นช้าๆแล้วชิมคำเล็กๆ รสเผ็ดนิดๆซ่อนหวานปลายลิ้น เธอรู้สึกได้ถึงกลิ่นเครื่องแกงที่ละเอียดเหมือนรสมือของแม่เธอเมื่อหลายสิบปีก่อน จู่ๆความทรงจำเก่าก็ผุดขึ้น ภาพแม่ของเธอยืนอยู่หน้าเตา รอยยิ้มอ่อนโยนและเสียงพูดเบาๆที่ว่า ของอร่อยไม่ต้องแพงแต่ต้องทำด้วยใจ มือของแม่ผัวเริ่มสั่น น้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เธอวางช้อนลง เงยหน้ามองหญิงสาวตรงหน้า ลูกสะใภ้ยังคงนั่งนิ่ง สีหน้าสงบแต่แววตาเต็มไปด้วยความจริงใจ ไม่มีการโอ้อวดไม่มีคำขอโทษ มีเพียงความเงียบที่พูดแทนทุกอย่าง แม่ผัวเอื้อมมือไป แต่หลังมือของลูกสะใภ้เบาๆสัมผัสนั้นอบอุ่นจนหญิงสาวแทบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ อร่อยมาก เสียงนั้นเบาแต่ชัดเจน เหมือนคำพูดธรรมดา แต่กลับทำให้ทั้งโต๊ะเงียบลงอีกครั้ง ลูกชายยิ้มจางๆแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง ตกกระทบใบหน้าของทุกคน อบอุ่นและนุ่มนวลกว่าที่เคย แม่ผัวเอนตัวพิงเก้าอี้ ดวงตาเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เสียงนกร้องเบาๆข้างนอกทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลง บางทีแม่อาจจะดุเกินไป คำพูดนั้นหลุดออกมาโดยไม่ทันตั้งใจ ลูกสะใภ้มองนิ่ง หัวใจเต้นแรงแต่ยิ้มบางๆหนูเข้าใจค่ะแม่แค่ห่วงลูกชาย เสียงเธอนุ่มนวลแต่หนักแน่น หนูเองก็อยากเป็นคนที่แม่ภูมิใจเหมือนกัน แม่ผัวหลุบตา แววตาเปียกชื้นเล็กน้อย เธอสูดลมหายใจเข้าลึก น้ำขอบใจนะที่ไม่หนี ลูกสะใภ้สะอื้นในลำคอ ก้มศีรษะลงอย่างเคารพ ไม่มีคำพูดใดอีก แต่ความเงียบครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยความหมาย เสียงนาฬิกายังคงเดินต่อ ติ๊กติ๊ก แต่ในใจของทุกคนกลับรู้สึกว่า เวลาที่เคยค้างอยู่เริ่มเดินอีกครั้ง กลิ่นแกงยังหอมอยู่ในอากาศ แสงแดดยังคงส่องผ่านไม้เก่า และในความเงียบของบ้านหลังนี้ เสียงหัวใจที่เคยแตกแยกกำลังเต้นเป็นจังหวะเดียวกันอีกครั้ง แม่ผัวมองลูกสะใภ้ ดวงตาเริ่มมีประกายอบอุ่นที่ไม่เคยมีมาก่อน ในหัวของเธอเต็มไปด้วยภาพเก่าๆ วันที่ลูกชายยังเล็กวิ่งเล่นในครัว วันที่เธอเคยยืนอยู่หน้าเตา ปรุงกับข้าวด้วยหัวใจของแม่ และตอนนี้หญิงสาวตรงหน้ากลับกำลังทำสิ่งเดียวกัน เธอถอนหายใจยาว เสียงนั้นเหมือนปลดปล่อยบางอย่างที่ติดค้างในใจมานาน แม่อาจจะลืมไปว่าการเป็นคนดีไม่ใช่เรื่องของฐานะหรือมารยาท แต่มันคือการรู้จักเห็นค่าของหัวใจคนอื่น ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้น แววตาเธอสั่นนิดๆ ไม่ได้เพราะกลัวแต่เพราะซึ้ง เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำพูดนี้จากปากแม่ผัว หนูน้ำ แม่ผัวเรียกชื่อเธออีกครั้ง น้ำเสียงเปลี่ยนไปจนทุกคนในโต๊ะรู้สึกได้ แม่ว่าตั้งแต่วันนี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ ลูกสะใภ้ชะงัก มือเธอกำผ้าเช็ดปากแน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดจากอก เธอพยักหน้าเบาๆก่อนตอบเสียงแผ่ว ค่ะแม่ พ่อบ้านที่นั่งนิ่งมาตลอด ยกมือขึ้นปาดเหงื่อที่ขมับ แต่ในดวงตากลับมีแววโล่งใจ ลูกชายมองหน้าทั้งคู่ ในใจเขามีความรู้สึกเดียวเท่านั้น อบอุ่น เสียงช้อนเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงของมื้ออาหารที่กลับมามีชีวิต เสียงหัวเราะเบาๆของพ่อบ้าน เสียงแม่ผัวถามเรื่องกับข้าว และเสียงลูกสะใภ้ตอบด้วยรอยยิ้มจริงแท้ แม่ชอบรสนี้นะ ดีใจที่แม่ชอบค่ะหนูทำตามสูตรของยาย ยายหนูเก่งนะสอนรสมือไว้ดีมาก ยายบอกว่าทำกับข้าวให้คนกินมีความสุขถึงจะเรียกว่าของอร่อยค่ะ แม่ผัวหัวเราะเบาๆ งั้นแม่คงต้องเรียนกับยายหนูบ้างแล้วสิ เสียงหัวเราะอบอุ่นแผ่วเบา ลอยปะปนไปกับกลิ่นอาหารที่คละคลุ้งทั่วห้อง แสงแดดสายสาดผ่านกระจก กระทบกับถ้วยชามสีขาวบนโต๊ะ ทำให้ทุกอย่างดูสว่างขึ้นราวกับบ้านทั้งหลังหายใจได้อีกครั้ง แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนคลี่คลาย บางสิ่งบางอย่างในใจแม่ผัวกลับยังไม่สงบดีนัก เธอเหลือบมองลูกสะใภ้อีกครั้ง ใบหน้าเรียบง่ายแต่แววตานั้นเต็มไปด้วยพลังบางอย่างที่เธอไม่เคยเข้าใจ น้ำ เธอเอ่ยช้าๆ แม่อยากถามหนูอย่างหนึ่ง หญิงสาวหันมามอง ค่ะแม่ วันนั้นที่แม่พูดแรงใส่หนูทำไมหนูถึงไม่เถียง คำถามนั้นทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงอีกครั้ง ลูกสะใภ้กระพริบตา มองมือของตัวเองที่วางอยู่บนโต๊ะ นิ้วเรียวสั่นนิดๆก่อนเธอจะพูดช้าๆ เพราะหนูรู้ว่าแม่ไม่ได้เกลียดหนู แม่แค่กลัวค่ะ แม่ผัวชะงัก กลัว ค่ะแม่กลัวเสียลูกชายไปให้คนอื่น เหมือนที่หนูเคยกลัวว่าจะเสียเขาไปเพราะแม่ เสียงนั้นสั่นเล็กน้อย แต่ทุกถ้อยคำเหมือนสะกิดหัวใจของทุกคนในโต๊ะ เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน แม่ผัวกระพริบตาทีๆ เหมือนกำลังพยายามซ่อนบางอย่างในดวงตา เธอยกแก้วน้ำขึ้นจิบเบาๆ แต่ในหัวกลับวนซ้ำกับคำพูดของลูกสะใภ้ไม่หยุด กลัวใช่เธอกลัวจริงๆ กลัวจะโดดเดี่ยว กลัวว่าลูกชายจะไม่ต้องการเธออีก กลัวว่าคนใหม่จะเข้ามาแทนที่ แต่ตอนนี้เมื่อมองใบหน้าของหญิงสาวตรงหน้า เธอเริ่มเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความอ่อนโยนที่คล้ายกับตัวเธอในอดีต เธอวางแก้วลง เสียงนั้นเบาแต่สั่นเล็กน้อย แม่ขอโทษนะหนูน้ำ ลูกสะใภ้นิ่ง น้ำตาเอ่อคลอในตา แต่เธอพยายามยิ้ม ไม่เป็นไรค่ะแม่ แค่แม่เข้าใจหนูก็พอแล้ว แม่ผัวพยักหน้า แสงแดดยามสายเริ่มจางลง กลิ่นข้าวสวยใหม่จากครัวลอยออกมาอีกครั้ง เสียงหม้อแกงเดือดเบาๆเหมือนเสียงหัวใจที่กลับมาเต้นพร้อมกัน และในความเงียบอันอบอุ่นนั้น แม่ผัวรู้ว่า สิ่งที่ลูกสะใภ้พูดไว้บนโต๊ะอาหารวันนั้น ไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดา แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เธอเห็นตัวเองอีกครั้ง ชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย แม่ผัวนั่งนิ่งอยู่นาน ราวกับกำลังมองเห็นภาพในอดีตฉายซ้ำอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของแม่ตัวเอง รอยยิ้มอ่อนโยนที่เคยให้กำลังใจในวันที่เธอแต่งเข้าบ้านใหม่ เธอจำได้ดีว่าครั้งนั้นเธอก็เคยเป็นลูกสะใภ้ และก็เคยร้องไห้เพราะคำพูดของแม่สามีเช่นกัน เธอยกมือขึ้นแตะอก หัวใจเต้นแรงอย่างแปลกประหลาด เหมือนมีบางสิ่งในใจเริ่มแตกออก ช้าๆแต่ลึก ลูกสะใภ้นั่งเงียบ ไม่กล้าขัดจังหวะ แต่ในใจกลับรู้ว่าสิ่งที่เธอรอคอยมานานกำลังเกิดขึ้น แม่เคยพูดแรงกับแม่สามีของแม่ เสียงของหญิงชราเริ่มสั่น ตอนนั้นแม่คิดว่าแม่แค่ปกป้องศักดิ์ศรี แต่ที่จริงแม่แค่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ลูกชายชะงัก เขามองหน้าแม่แล้วมองภรรยา แววตาเริ่มอ่อนลง แม่ผัวหัวเราะเบาๆ หัวเราะทั้งที่น้ำตายังคลอ ชีวิตนี่มันตลกดีนะ แม่สาบานกับตัวเองว่าจะไม่เป็นแม่ผัวแบบนั้น แต่สุดท้ายแม่ก็ทำเหมือนเดิมแป๊ะ ลูกสะใภ้ยิ้มจางๆ คนเราผิดได้ค่ะแม่ แค่รู้ตัวก็ไม่สาย แม่ผัวเงยหน้า แสงจากหน้าต่างสะท้อนเข้าดวงตาเธอ รอยย่นที่เคยแข็งกร้าวตอนนี้กลับอ่อนโยนจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม น้ำ เสียงเรียกนั้นนุ่มจนหญิงสาวเกือบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ แม่ดีใจนะที่ลูกชายแม่เจอผู้หญิงแบบหนู ลูกสะใภ้ก้มหน้า หยดน้ำตาไหลลงบนหลังมือ เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแค่พนมมือขึ้นแนบอก ขอบคุณค่ะแม่ เงียบ แต่เป็นความเงียบที่อบอุ่นที่สุดในบ้านหลังนี้ กลิ่นข้าวหอมลอยอบอวล เสียงลมพัดผ่านผ้าม่าน และเสียงหัวใจของคนสามคนเต้นไปในจังหวะเดียวกัน แม่ผัวลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินช้าๆมาหาลูกสะใภ้ มือที่เคยชี้นิ้วตำหนิ ตอนนี้กลับเอื้อมมาลูบผมอย่างแผ่วเบา ผมหนูนุ่มจัง คำพูดธรรมดาแต่เหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง ลูกสะใภ้หัวเราะเบาๆ แม่อย่าว่าหนูนะคะหนูยังไม่ทันหวีเลยตอนลงมาช่วยจัดโต๊ะ ไม่เป็นไรหรอก แม่ผัวพูดยิ้มยิ้ม แม่ชอบแบบนี้แหละเป็นธรรมชาติดี เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ดังพอจะกลบเงาอดีตทั้งหมดที่เคยกดทับพวกเธอ ลูกชายมองสองคนตรงหน้า ความรู้สึกในอกอัดแน่นเกินกว่าจะพูดออกมาได้ เขาเพียงเดินเข้ามา ก้มลงกราบตักแม่แล้วหันไปกุมมือภรรยาแน่น ขอบคุณนะครับที่รักแม่ผม น้ำมองเขา รอยยิ้มของเธอนุ่มนวล หนูไม่ได้รักเพราะเธอเป็นแม่ของพี่ หนูรักเพราะเธอเป็นคนที่ทำให้พี่เป็นคนที่หนูรักได้ต่างหาก แม่ผัวนิ่ง หัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเบาโหวง คำพูดนั้นเหมือนลมหายใจที่ปลดพันธนาการทั้งหมดออกจากใจ เธอยกมือขึ้นแตะแขนลูกสะใภ้ หนูน้ำแม่อยากให้หนูรู้ไว้นะ จากนี้ไปหนูไม่ได้เป็นแค่ลูกสะใภ้ แต่เป็นลูกสาวของแม่ด้วย ลูกสะใภ้กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เธอโผล่เข้ากอดหญิงชราแน่น กลิ่นแป้งหอมอ่อนๆจากผิวแม่ผัว ผสมกับกลิ่นแกงในอากาศ มันเป็นกลิ่นของบ้านที่แท้จริง เวลาผ่านไปครู่หนึ่ง แม่ผัวตบหลังเธอเบาๆ ไปเถอะลูกไปช่วยแม่เก็บโต๊ะ เราจะเริ่มต้นกันใหม่ตั้งแต่วันนี้ หญิงสาวยิ้ม ค่ะแม่ เสียงจานชามถูกเก็บเข้าครัว เสียงหัวเราะดังแว่วออกมาจากห้องเล็กๆ เสียงที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนยังเป็นความเงียบอึดอัด ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงแห่งความสุข และเมื่อแสงอาทิตย์ยามบ่ายสาดเข้ามาทางหน้าต่าง ส่องกระทบรูปครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนัง เงาของแม่ผัวกับลูกสะใภ้ยืนเคียงกันในภาพสะท้อน ไม่มีใครเหนือกว่าใคร มีเพียงหัวใจที่เข้าใจกัน และในวันนั้นเอง บ้านหลังนี้ได้กลายเป็นบ้านอย่างแท้จริงอีกครั้ง เย็นวันนั้น ท้องฟ้าย้อมด้วยสีส้มละมุน แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทอดยาวผ่านกระจกบ้าน สะท้อนเงาของคนสามคนที่นั่งอยู่พร้อมหน้า บนโต๊ะอาหารยังคงมีถ้วยชามเดิม แต่บรรยากาศกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่มีความเย็นชาไม่มีเสียงตำหนิ มีเพียงเสียงหัวเราะอ่อนๆและกลิ่นอุ่นของครอบครัว แม่ผัวตักแกงใส่ถ้วยให้ลูกสะใภ้ หนูกินเยอะๆนะวันนี้แม่ตักให้เอง น้ำเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆ ขอบคุณค่ะแม่ ลูกชายมองภาพตรงหน้า หัวใจที่เคยหนักแน่นด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจ ตอนนี้กลับเบาสบาย เหมือนทุกอย่างในชีวิตกลับมาเข้าที่อีกครั้ง เสียงช้อนกระทบจานเบาๆ เสียงลมพัดผ่านใบไม้ข้างนอก โลกดูเรียบง่ายและสงบ แม่ผัววางช้อน หันไปมองลูกชายกับลูกสะใภ้ ในแววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิ แม่ว่าบางทีการยอมรับกันมันอาจไม่ต้องใช้คำพูดมากก็ได้ ลูกสะใภ้พยักหน้า ใช่ค่ะบางครั้งแค่เปิดใจก็พอแล้ว หญิงชราหัวเราะเบาๆงั้นคืนนี้แม่จะสอนหนูทำน้ำพริกสูตรเก่าของยายแม่ แต่ต้องทำด้วยใจนะไม่งั้นไม่อร่อยแน่ ตกลงค่ะแม่น้ำตอบพร้อมเสียงหัวเราะ แววตาเธอเปล่งประกายเหมือนแสงไฟในครัว เสียงหัวเราะทั้งสามประสานกัน ดังกลบเสียงนาฬิกาที่เคยบอกเวลาอย่างเงียบงัน ค่ำคืนนั้นบ้านทั้งหลังอบอวลไปด้วยกลิ่นอาหารและความสุข ในแสงไฟอุ่นๆแม่ผัวยืนข้างลูกสะใภ้ ส่งต่อสูตรอาหารและความรักที่แท้จริง เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่ทำให้บ้านอบอุ่น ไม่ใช่รสชาติของอาหาร แต่คือหัวใจของคนในบ้านที่หันมามองกันด้วยความเข้าใจ และตั้งแต่วันนั้น โต๊ะอาหารที่เคยเป็นสนามรบของความเย็นชา ได้กลายเป็นที่แห่งรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะที่ไม่มีวันจางหายอีกเลย